สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับ Auntie Anne's นะครับอันนี้พี่อันเป็นซื้อเป็นรสเกลือนะครับเดี๋ยวเราจะลองรีวิวนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มารีวิวกินกันตอนร้อนๆนี่แหละครับอืม โอเคครับทุกคนพี่ก็กินเสร็จแล้วนะครับพี่ก็ขอบอกนะครับว่า Auntie Anne's เป็นเจ้าที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐานดีแล้วก็คือว่าพอๆกับแมคโดนัลล์กับ เค เอฟ ซี นะครับก็คือว่ามากินกี่ครั้งนะครับก็ได้รสชาติที่ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับอย่างแรกนะครับ ไอ้ที่เป็นขนมปังของ Auntie Anne's เนี่ยเราจะต้องกินที่เขาต้องทำเสร็จใหม่ๆนะครับถ้าเกิดทิ้งไว้ให้มันเย็นปุ๊บนะครับเพี้ยนบอกเลยนะครับไม่อร่อยนะครับถ้าเกิดกินตอนทำใหม่ๆเนี่ยเฮ้ยขนมปังจะดีแล้วก็จะนิ่มนะครับแล้วพี่อันสั่งวันนี้เป็นรสเกลือนะครับซึ่งเกลือของเขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับใช้เกลือแบบว่ามันจะมีความอะไร แห้งนะครับก็คือว่ามีความจืดอะแล้วเจอความเค็มนะครับจืดตัดกับเค็มเนี่ยแล้วที่สำคัญนะครับ แป้งเขานิ่มอะความนิ่มของแป้งที่นิ่มนะครับกัดไปเจอความจืดตัดกับรสเค็มนี่มัน เกลือที่เขาใช้เม็ดใหญ่มันอะไรกับก๊อบก๊อบก๊อบนะครับแล้วได้ได้รสชาติขึ้นมานะครับเพราะว่าเกลือมันทำให้ของอร่อยนะครับเพราะในศัพท์ญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่า อร่อยก็เกลือไม่อร่อยก็เกลือนะครับแล้วนี่เขาใช้ค่อนข้างเกลือเกรดดีนะครับแต่ว่ามีบางอย่างนะครับที่ว่าอะไรยังไม่ค่อยอะไรประทับใจกับ Auntie Anne's นะเพราะว่าถ้าเกิดใครสั่งรสเกลือนะครับบางครั้งจะเจอบางทีใส่เกลือน้อยบางทีใส่เกลือมากนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่มีมาตรฐานแต่แป้งเขามีมาตรฐานนะครับแต่ว่าการใส่เกลือยังไม่มีมาตรฐานนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีครับคือว่าใส่เกลือไป พอดีนะครับวันก่อนมากินเนี่ยใส่เกลือไปเยอะนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับการรีวิวนะครับของ Auntie Anne's ครับโอเคเดี๋ยวพี่อันก็จะไปทำธุระต่อแล้วครับผม